นิทานเรื่องเจ้าบิ๊กขี้สงสัยกับเม่นน้อยแม็กนั่มตอนที่ 10 ตอน แมงมุมถูกขยุ้มรังณทุ่งดอกไม้แสนสวยกลางป่า ที่ที่เป็นที่อยู่ของเจ้าบิ๊กและแม็กนั่ม เจ้าบิ๊กยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ มันกำลังสงสัยอะไรอยู่ เราไปดูกัน
นี่ฉันยืนแอบดูแม็กนัมมานานแล้ว เขาแอบดูอะไรของเขาอยู่นะเนี่ย อยากรู้จัง เดี๋ยวต้องถามสักหน่อยแหละ แม็กนัมเธอแอบยืนดูอะไรอยู่น่ะ ฉันเห็นนานสองนานและไม่ยอมไปไหนสักที
เจ้าบิ๊กเงียบๆอย่าเสียงดัง ฉันน่ะนะกำลังแอบดูอยู่ ซุ่มดูอยู่ตั้งนานแล้ว ฉันกำลังซุ่มดูคาวดี้อยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไรอยู่น่ะ อย่าเสียงดังไปนะเจ้าบิ๊กเงียบๆ
โถแม็กนัมนึกว่าอะไร เห็นทำลับๆล่อๆ อยากรู้ก็ถามสิหวัดดีฮะคาวดี้กำลังทำอะไรอยู่หรอ แม็กนัมอยากรู้นะ
นั่นไงว่าแล้ว ฉันกำลังสร้างความตื่นเต้นให้กับชีวิตซะหน่อย มาป่วนจนได้ไอ้เจ้าบิ๊ก
เจ้าบิ๊ก ฉันน่ะเห็นแม็กนัมทำลับๆล่อๆแอบมองพวกเราอยู่ตั้งนานแล้วนะก็ทำเป็นมองไม่เห็นซะงั้นน่ะ พวกเราก็กำลังดูสไปเดอร์เพื่อนของเรากำลังชักใยแมงมุมน่ะ
แหมพูดไปเรื่อยคาวดี้เธอกำลังหิว ไหนว่าเธออยากกินแมงมุมอยู่ไง
เงียบไปเลยนะเจ้ากิฟซี่ ไม่จริงหรอกนะเจ้าสไปเดอร์เพื่อนรัก
เอ้ย นี่มันเสียงสยองชัดๆเลย แต่ไม่เป็นไร ต้องรีบชักใยแมงมุมแล้วล่ะ เดี๋ยวจะไม่เสร็จ ตรงนี้แล้วกัน ทำเลทอง เอาแล้วนะ ฉันก็ไม่ใช่สไปเดอร์แมนที่พ่นใยแมงมุมจากข้อมือนะ ต้องผลิตใยแมงมุมของฉันนะอยู่ใต้ท้องพ่นออกมาทางตูดนี่แหละ และฉันก็ขอรับรองได้เลย ว่าใยแมงมุมของพวกฉันนั่นนะแข็งแรงที่สุด และก็สวยงามซะด้วยสิ มีแต่พวกเราเหล่าแมงมุมเท่านั้นน่ะที่จะทำได้ ในที่สุดก็สำเร็จ ฉันทำเสร็จแล้วนี่ไง สวยไหมล่ะ หิวแล้วหิวแล้ว เดี๋ยวจะดูสิว่าดินเนอร์มื้อเนี้ย ฉันจะได้กินตัวอะไร ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรบินมาติดที่ใยแมงมุมฉันเนี่ย แต่ว่า จะให้ดี จะต้องหาของมาประดับสักหน่อย เอาแล้วนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
บินมาตั้งไกลเหนื่อยจังเลย ว้าวทายสิว่าฉันเจออะไรเนี่ยโชคดีจังเลย
แล้วเจ้าแมลงปอก็ถือวิสาสะ จัดการกับเจ้าใยแมงมุมซะ
ใครเนี่ยมันซักใยแมงมุมไว้ให้ฉันได้ ฉันกำลังต้องการพอดีเลย
ไม่นาน ใยแมงมุมของเจ้าสไปเดอร์ ก็กลายเป็นเปลของเจ้าแมลงปอซะงั้น และในขณะนั้นเจ้าสไปเดอร์ที่เพิ่งหาของประดับใยแมงมุมก็กลับมาพร้อมดอกไม้
<laughs> ฉันจะต้องเอาดอกไม้มาประดับล่อแมลงสำหรับดินเนอร์คืนนี้ อร่อยแน่ฉัน ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับยายแมงมุมฉันเนี่ย ฮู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  ทำต้องนานฮู ยายแมงปอทำอะไรกับยายแมงมุมฉัน
ตายจริง นี่ใยแมงมุมของเธอเหรอ โทษทีนะ มันกลายเป็นเปลของฉันไปแล้ว นุ่มดีด้วย เหนียวดีขอบใจนะ
หา ยายแมลงปอเธอทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง หักหาน้ำใจฉันจริงๆ <laughs> เอ๋ แต่ฉันก็นึกอะไรได้แล้วเนี่ย ไม่ต้องเสียใจสินะ ฉันจะจับเธอมากินเป็นดินเนอร์มื้อนี้เลย
ฮะ อะไรนะ เจ้าสไปเดอร์ ฉันฟังอะไรผิดไปหรือเปล่า เธอ จะจับฉันกินเป็นดินเนอร์มื้อนี้แล้วเหรอ ฮะ ตายแล้ว ฉันอยากจะหัวเราะให้ฟันหักแน่จริงก็บินขึ้นมาสิ มาจับฉันให้ได้สิ ไม่ได้ท้านะ เจ้าสไปเดอร์
เออสไปเดอร์เพื่อนรักมีอะไรจะให้ฉันช่วยไหม รู้สึกว่าเธอจะมีเรื่องให้ฉันช่วยนะ
ลูกพี่ข่าวดี เปลี่ยนจากการอยากกินแมลงมุมเป็นแมลงปอดีกว่าไหม
ฉันก็ว่างั้นแหละ
อะไรนะ มีเสือป่าจระเข้เธอจะกินฉันเหรอ
ก็คงจะอย่างนั้นนั่นแหละ ฉันจะให้โอกาสเธอนะ ให้ฉันนับ1 ถึง 3เอาแล้วนะ 1 2 3ไปแล้วนะ
แล้วเจ้าแมลงปอก็จอดับไป
เรื่องของแมลงปอจบลง แต่เรื่องของเรายังไม่จบนะเจ้าบิ๊ก เธอทำให้ฉันเสียหน้า
อย่านะแม็กน้ำเพื่อนรัก เอางี้แล้วกัน ฉันจะไปเก็บเบอร์รี่อร่อยอร่อยให้เธอกิน อยากกินไหมล่ะ ถ้าอยากกินก็ตามฉันมา
เพื่อเบอร์รี่อร่อยอร่อยหวานหวานก็ได้
สรุปว่างานนี้เจ้าบิ๊กก็รอดตัวจากการเช็คบิลของเจ้าเม่นน้อยแม็กนั่ม <laughs> โดยเบอร์รี่อร่อยอร่อยสุกๆหวานๆ
ลูกใหญ่อร่อยหอมหวาน
รอดตัวมาได้ก็เพราะเบอร์รี่นี่แหละ ขอบใจนะเบอร์รี่
นี่เพื่อนดูนั่นสิ เจ้าสไปเดอร์เริ่มชักใยแมงมุมใหม่แล้วล่ะ เออ ฉันเริ่มเปลี่ยนใจไม่อยากกินเขาแล้วล่ะ เก็บเขาไว้เป็นเพื่อนของพวกเราดีกว่านะ
ไม่เป็นไร ของเก่ามันพังไปแล้ว เราก็ชักใยใหม่ได้ เอาให้สวยกว่าเดิมเลย พูดทางซ้าย แล้วก็ชักใยทางขวา ขยับไปทางข้างหน้า ทางนู้นไง แล้วก็พูดอีกทีทางขวา อย่าให้ไปพูดอีกทีทางซ้าย แล้วก็ชักใยสานไปสานมา นั่นไงเสร็จแล้ว
ในที่สุดใยแมงมุมของฉันก็เสร็จสักที แต่คราวนี้ฉันจะไม่ไปไหน ฉันจะนั่งรออยู่ตรงนี้ ดินเนอร์ของฉัน ดูซิว่าอะไรจะมาติดบ้าง
ฉันเลยเห็นถึงความพยายามของเจ้าสไปเดอร์จริงๆเลย ฉันเลยนับถือจริงๆ เขาคือเพื่อนของพวกเรา
ถามเขาหรือยังล่ะว่าเขาอยากเป็นเพื่อนกับพวกเราหรือเปล่า พูดเองเออเองทั้งนั้น
อย่ามาขัดฉันนะ
เจ้าบิ๊ก ครั้งนี้ฉันให้อภัยนะ เพราะเบอร์รี่ แต่อย่าให้มีครั้งหน้าอีกนะ
ไม่ค่อยอยากจะกล้ารับปากเลย
ว่าไงนะเจ้าบิ๊ก
ก็ได้ก็ได้ น่ากลัวที่สุดเลยเจ้าแม็กนัมเนี่ย